สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมหนุ่มราชันครับ ราชันพาเที่ยวนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมลูกสาว KF31 นะครับ อายุได้1 เดือนนะครับ นี่ครับอยู่คอกอัน แม่นุเมนนะครับ ผม นี่ครับผม จะพามาดูนะครับผม เป็นจังไดครับ ลูกสาว KF31 นะครับ นี่นะ นี่ครับนี่แม่เพิ่นนะครับ หนังหนาซาใหญ่ครับผม หนังหนาดีนะครับผม ลูกสาว KF31 นะครับ นี่ครับ ลูกสาว KF31 นะครับ เล่นกล้องเล่นกล้อง อายุได้1 เดือนนะครับ เนื้อหนังกำลังมานะครับ เนื้อครับ เนื้อหนังกำลังมาครับ นี่ขนาด1 เดือนนะครับ ขนาดอายุ1 เดือนนะนี่ ลูกสาว KF31 นะครับ คือหาวครับน้ำเปล่านี่หาวครับ พามาชมแวะชมนะครับเยี่ยมชมลูกสาว KF31 นะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปในครั้งต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ